สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมา present ผลิตภัณฑ์ที่ขายในตลาดร่มเมานะครับ ชื่อวุ้นหยกมังกรเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ที่มาและความสำคัญนะคะ เป็นวุ้นจากพืชอย่างหนึ่ง ความพิเศษคือมันมีเนื้อสัมผัสนุ่มเด้ง คล้ายเยลลี่เจลาติน ชาวจีนในพื้นที่ตะวันตกเฉียงใต้อย่างเสฉวน กุ้ยโจว และยุนนาน จึงเอาวุ้นใสนี้มาทำเป็นของหวานค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ นำเอาของหวานจีนโบราณมาประยุกต์และวางขายเผยแพร่และมีความแปลกใหม่ จึงเป็นสิ่งที่ดึงดูดลูกค้าได้ค่ะ ขอบเขตการดำเนินการนะคะ 1. ระยะเวลาวันที่ 27 ถึง 28 มิถุนายน 2567 2. สถานที่คือโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาค่ะ
อุปกรณ์นะคะ มีผงวุ้นจีน น้ำหวาน น้ำเปล่า และผลไม้ค่ะ วิธีการทำวุ้นนะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่ผงปิงเฟินและน้ำหวานลงไป ปิดเตาให้ละลาย เทสองเทภาชนะ และรอให้เย็น 3 ชั่วโมง 3. ตกแต่งผลไม้บนวุ้น 4. พร้อมวางขายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพประกอบนะคะ อภิปรายผลนะคะ
อภิปรายผลนะครับ ได้รับความนิยมในการขายมาก เพราะเป็นอาหารที่ดูแปลกใหม่ ได้ผลตอบรับที่ดีจากลูกค้า ข้อเสนอแนะนะครับ ตั้งราคาในการขายถูกเกินไป ไม่พอกับทุน ส่งผลให้มีการขาดทุนเล็กน้อย และเกิดข้อผิดพลาด วุ้นเซ็ตตัวช้าในวันแรกทำให้เกิดความล่าช้าในการจัดเตรียมร้าน ปัญหาและอุปสรรค ปัญหาและอุปสรรคครับ มีการวางแผนผิดพลาดทำให้จบบานปลาย วันแรกวุ้นเซ็ตตัวช้ากว่าปกติ ลังน้ำแข็งช้าเกินไป การจัดสมาชิกเป็นระบบ
เชิญรับชมดูภาพบรรยากาศได้เลยนะครับ
วันนี้เรามาอยู่กับร้าน หยกมังกรของกลุ่ม3 5 8ค่ะ โดยที่ร้านเราตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ ในวันแรกร้านเราตั้งอยู่ตรงนี้ เราขายเป็นวุ้นปิงเฟินวุ้นจีนโบราณ ที่จะกินกับมักจะกินกับชาในช่วงหน้าร้อน เรามาทำการดัดแปลง adapt ให้เข้ากับยุคสมัย โดยการเพิ่มรสชาติในตัววุ้นเอง และในท็อปปิ้ง ไม้มากมาย และนี่เราได้ขายครึ่งทางแล้วนะคะ สินค้าเริ่มหมดลงเรื่อยๆ เพราะว่าสินค้าเราขายดีมากจนตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด5รสนะคะ ก็คือรสสตรอเบอรี่ รสสตรอเบอรี่รสส้ม และรสองุ่นแต่รสองุ่นหมดแล้วนะคะ แล้วก็มีรสน้ำผึ้งมะนาว แล้วก็รสลิ้นจี่ก็หมดแล้วนะคะ ค่ะ สินค้าเราขายดีมาก จนเราเอาไม่ทันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นวันที่2นะคะ
ไอ้ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อร่อยไหมอร่อยไหม
ก็จบไปแล้วนะครับกับการนำเสนอผลิตภัณฑ์ของเรามีกลุ่มไหนเสนอแนะอะไรไหมครับ
มีคำถามครับ ถ้าเกิดขายแล้วขาดทุนจะทำยังไงครับ
ก็คิดว่าครั้งหน้าเราจะนำเอาสิ่งที่เราผิดพลาดนะครับ เรื่องการตั้งราคาที่ต่ำลงเกินไป อาจจะตั้งราคาให้สูงขึ้น หรือใช้งบให้น้อยลงครับ
อืมดีมากเลยครับ